ปิดร้านแล้วทุกคนมาหาอะไรกินกัน เย็นตาโฟแถวเมืองทอง นี่เป็นแบบนี้ แต่อร่อยเวอร์วังอรังนี น้องนนท์ก็มา
อุ้ยต้องรอคิวอ่ะ
ริชชี่ก็มา ใช่ แต่คนแน่นมาก ร้านแล้วทุกคนก็เลยออกมาหาของกินแถวเมืองทอง แถวนี้เป็นห้องเมืองทองอย่าง ทองธานีแถวไหน
มึง
ย่านไหนของเมืองทอง
ตรงเมืองตรงทางเข้าเมืองทองเลย
ทางเข้าเมืองทองใช่ไหมมากับคุณแม่ริชชี่ร้านเทยตัด แม่เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ยอดปังปุริเย่ไหม
ยอดตกค่ะเดือนนี
ไม่เป็นไรรวยแล้ว
้แต่ว่าก็ยังมีลูกค้าประจำเรื่อยๆอยู่
ใช่ค่ะ พอลูกค้าเยอะก็บ่น ลูกค้าไม่เยอะก็บ่น งงมาก พอลูกค้าเยอะก็บอกขี้เกียจตัด พอลูกค้าไม่เยอะก็บ่นกระเทยเนาะเอาอะไรมาก เนี่ยปิดร้านก็มาหาอะไรกินแบบนี้แหละกรุบกรุบกริบกริบกินแบบผู้หญิงตัวเล็กๆตะมุตะมิ เท่าไหร่นะคะ
100 บาทค่ะ
100 บาท กินก็ นอกใจกูกำ100 บาท
แต่พกเงินสดได้เหรอ
ลูกค้าให้เงินสดค่ะช่วงเนี้ยก็งงกับลูกค้าอยู่
ว้าว
วุ้นน่ากินมาก กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ขอบคุณเจ้า วันนี้ใส่ชุดเขียวเนาะเออ งามขนาด
เล็บแดง
ตอแหลไหนบอกว่าจะมาทาสีแดงเหมือนกูนี่
เอ้ากูทำแดงมือแล้วเจ้าเนี่ยแน่เพราะว่ากูต้องไปงานนวรตี
แดงเห็นกะ เล็บแดง เดี๋ยวไปดูลายมือให้เนาะ
เออ
ดูเลยนะทาเล็บสีนี่หู้เลยอะว่าเป็นอะไรอย่าง
เป็นอย่างตอบว้าย
กะลีเนี่ย ดวงเป็นกะลีแต่ๆเลยอะพี่ว่าละ
แห้งมากโอ้จะมาตอบซะอีจะได้
หมอดูป่ะ เออเพราะว่าเป็นผู้หญิงตี ห้ายหี
ว้ายแห้งมาก
แทนหีดวงแม่นว่ะ
<laughs>
โอ้ลาบูบูแฮมหมอตัวใหม่โอ้มันตั้งเน็ตแต่ยินนุ่นเนี่ยจือน้องอย่างนะ
น้องมิมมี่ค่ะ
มิมมี่มูมูเนาะเออมันน่า
น่ารักเหมือนเจ้าของ
แล้วมาอะไรจะเฮือกูตัวหนึ่งไหนบอกกูจะเฮือกูวันเกิดกับอาหารเฮือกูเลย
ได้มาได้มาได้ อันนี้ยังเป็นคอลเลกชันใหม่อยู่
เอาเฮือกูเหี่ยตัวเนี้ย
หน้ากอมเหมือนกู
มีสีแดงกะสีส้มมีกะ
บะมี
กะ
มันมีสีน้องนุ่นนี่เขียว
หน้าตาเปิ้งเหมือนเล่นการ์ตูนปะเนาะ
ต้องเล่นอย่าง
บูชาปลักคิดปะเนาะมึงอะ
<laughs> กูว่าไปเลย น้องนุ่นเป็นผู้หญิงเรียบร้อยสุดแล้วเจ้า
ผ้าจะพาวเด้อฝนจะตกละ
อ้าว
ที่ซื้อเมื่อกี้นี่แหละ วุ้นกะทิมา หอม นัวกะทิมากแม่เอาหนึ่งคำ อร่อย
ว้าวเขาป้อนกันอ่ะ
น้องนุ่น ล้ำหนา
อืมเหมาะ
25 บาทถูกเงา กล่องละ25 บาท มาแล้ว มาแล้วจ้าอันนี้ของหนูคะอันนี้น่าจะของหนูป่ะพิเศษ
นี่หอมเด็ดอ่ะ
ว้าว
อันนี้มีใส่ปลาหมึกกับไอเห็ดหูหนู
ตอแหลมากินปลามงปลามึก ทุกคนน่ากินไหม คนไปคนมาคว่ำเห็นหรอ ลำมากมา
รอนะคะ
อันนี้ของแม่ลิชชี่ มาหนึ่งกรัม ซับจอนไปซับจอนมาอยู่จะได้ในกระเทย อร่อยทุกคนอยู่เมืองทอง
เฮ้ยไม่เติมเหรอ
ไม่ต้องปรุง เขาปรุงมาอยู่แล้ว
เออ
อร่อย น่ากินมาก
พอลูกเป็นติ้นเป็นติ้นลูกจิ้นใหญ่มาก
น้องนนท์ชอบเป็นบ้องบ้องก้า
อันดับแรกคือ signature ค่ะทุกคน signature ลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นแค่
ลูกชิ้นกุ้ง
นะ ไปกินกำไงเนาะ
เงาะ
ร้านจะอยู่แบบนี้นะทุกคนอยู่
อร่อยมาก
feel อย่างเงี้ย
ร้านอร่อยดีมากเลยค่ะ
ร้านอยู่ตรงนี้
<laughs>
ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
ร้านอยู่ตรงนี้
อีนี่มันล้านนะ
เออร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
ซีอย่าล้านซี
ไม่
นี่อย่า
ซีหล่อน
ร้านแต่แค่หิวค่ะ
ล้านสิ
อ๋อซีหล่อนมันล้าน
แค่หิว
<laughs> อาซีกินหนึ่งคำ กินเห็ดหูหนูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ ขนมเส้นเล็กเหมือนกันเหรอ
ชี้โชว์ skill การดูดสิ
ซีเธอมันล้าน ฉันจะล้าน ล้ำกะอีนี่กินเส้นใหญ่เนี่ย
ล้ำมาก อืม
ดูดเก่งขนาดดังจบๆเลยอ่ะ
อืม
มาตามมานะทุกคน ไข่หนึ่งคำ ที่จริงมันต้องกินเป็นไข่คู่เนาะ มีแค่หมูด้วยนะ
โชว์ skill นะคะทุกคน
ไข่ แดงมากไข่อ่ะ เออ
อืม
มา พอสิวเงียนขึ้นคอนะ ไปโดนดูดมาหรือเปล่า มะนาวปั่นของน้องนุ่นไรน้ำส้มมาจนกัน เออเสียแต่ก่อนจนเหล้าหน่อยวันนี้จนน้ำปั่น ใช่คะมีแคบหมูด้วย 210 บาทเมืองใจให้กูหน่อยในกระเป๋า
110 บาทค่ะ ของพี่
ขออนุญาตถ่ายนะแม่นะ เดี๋ยวไปลงเพจให้
ขอบคุณค่ะ
ชื่อร้านว่าอะไรนะ
เตี๋ยวต้มยำเมืองทอง
เมืองทองใช่ไหมแม่ค้าสวยมากหน้าใสกิ๊ก ขนาดอยู่หน้าเตายังหน้าใสเลยอ่ะ
อันนี้ไปทำอะไรมาคะ
คน หนูไปขูดสารเหลวมาค่ะ ไม่ใช่โดนผัวตีนะไปขูดสารเหลว <laughs> ขอบคุณค่ะไป ไปกินน้ำเต้าหู้ต่อ
เปิดมาปุ๊บหอม
ลิชชี่คุ้นเคยไหมกับการเดินข้างถนนแบบเนี้ย
<laughs>
<laughs> เมื่อก่อนอาชีพเก่ายืนอยู่ข้างถนนไม่ใช่เหรอ
ตบมือเรียกแขกด้วย
ใต้ต้นมะพร้าวค่ะ
เออจำได้อยู่
เขาเปลี่ยนทรงผมสั้นแล้วนะคะ
ใช่เมื่อก่อนเขาชื่อ
ฉันไม่รู้ฉันอยู่ยุโรปค่ะ
อ่า
ฉันบินค่ะยุโรปค่ะ
เออจำได้อยู่ ตัวท็อปของเว็บโพนนะคะตัวท็อปของเว็บโพน ใส่ฟอร์ที่แท้ทรู
ข้างถนนไม่รู้ค่ะ
<laughs> แต่โอเด็ตอยู่ข้างถนนน่ะ อยู่แถวนานากับโรงพยาบาลอะไรนะแถวโรงพยาบาลสีลม
โรงพยาบาลจิตเวช โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
แบบเสียสติ
เออ <laughs> สมัยเมื่อก่อนก็ตัวท็อปอยู่นะ อยู่เลยว่า
โอ้นี่คนหนักอีเฮ้ย
ได้นั่งก็
การทำนั่นแหละ
ค่ะมาเร็วๆนะปาท่องโก๋จะหมดแล้ว
ปาท่องโก๋จะหมดแล้วเอาหนึ่งชุดแล้ว
อีนุ่นกินเจนึงอีนุ่นกินเจแล้วก็เราก็ดีสิวันเด็กเราจะต้องทำงานตลอดไป
ปาท่องโก๋จะหมดแล้ว
ก็นั่งข้างนอกมันนี่เต็มเลยนะ
เต็มเหรอ มีที่นั่งไหม
ข้างในว่างอยู่
เอา
ลูกค้านั่งรอได้เลยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวกูเอานี่กลับบ้านตัวไปนั่งเลยไหม
เอาสั่งก่อนกะ
อ่ะให้ลิชี่นั่งก่อนแม่ไปนั่งข้างในเลย
แม่ไปนั่งในจองก่อน เอาปลาต้องโกะมินิ3ตัว
แม่นมสดร้อนใส่ ลูกกลมๆอ่ะ แล้วก็เอานี้กลับบ้านด้วย อันไหนคือน้ำเต้าหู้ หวานปกติ เอากลับบ้านด้วย ปาท่องโก๋มึงสั่งชุดใหญ่เลยจ้ะ
สั่ง3จิ้นแล้วก็บวกแหม2ตัวก็เป็น5จิ้นพอแล้วกินบะมดนะ
พอแล้วครับ 160ใช่ไหมคะ
ขนมปังนึ่งก็ละโอ้อะ
อร่อย เพื่อนชอบมากขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณนะ
นมสดกับน้ำเต้าหู้นมสดที่มีวัวแต่ไม่มีน้ำเต้าหู้แบบนี้ เนี่ยมากิน
น้ำขิงหมดแล้วนมสดยังมี
ละลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำหวาน
ถุงละ 100
4 ถุง 100
อร่อยใส่ตรงโน้นแม่ ยืนให้พี่คนนั้น
แม่พี่ใส่ โคนม3ขวดค่ะ
เอาพี่ซ้อนถุงให้รถจะได้ไม่เปียก
น่ากินมาก
นี่ค่ะอะไร
ปลาท่องโกไม่ใช่ปลาท่องโกธรรมดาปลาท่องโก
กูพี่ฝากกระเป๋าไปที่ห้องน้ำแบบนึง
ไม่กินนะเร็ว
มันอิ่มอ่ะมันไม่ไหวอ่ะ
อร่อยไหมน้องน้ำเต้าหู้
อร่อยมากเลยค่ะ
นมสด
แน่นมากเลย
รสนะ เออต้องโดนชาแบบหกหก
อืม
หกไปหมดเดี๋ยวหนูไปเท่าไหร่คะ
35ค่ะ
เดี๋ยวหนูจ่ายไปจ่ายเพิ่มนะ
อืม น้ำหืม
กินเยอะไปหมดเลยดิสั่งมาสองชามเลยมึง เดี๋ยวให้พี่ช่วยกิน อันนี้น้ำเต้าหู้ อันนี้นมสด แม่ช่วยหนูกินอันนี้หน่อยน้ำเต้าหู้
มันกินไม่ไหวอ่ะ
แม่แย่งกินเลยหนูสั่งมาสองอัน
เดี๋ยวมันต้องห่างเกิน
แม่กินนี่ดู
อืม
แบ่งกันงาดำลงโน่นคนละสองลูก มันต้อง
วันจันทร์นี้ไปไหนดีเนี่ย
ไปไหน
วันจันทร์วันหยุดไงไปไหน
อยากไปไหนแม่จะไปไหน
สิ้นเดือนพอดี
ปลาดิบเหรอ
เข้าฟิลป่ะ
ไปไหม
เข้าฟิลป่ะ
ได้
เข้าฟิลไหมแบบนี้
คนไฮโซเขาเดินแต่ฟิลเนาะ
เอาก็สิ้นเดือนไหม ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะไปเข้าฟิลสิ้นเดือนไปจ่ายหนี้
รอ
อืม
สดดังๆดิอ่ะ ปวด โอ้ดังมากอีบอก
อ่าตอนทำเหมือนไม่เคยแดกนะ
เออ
แดกบ่อยมาก
เออ ลูกมหาเศรษฐีใครอยากตัดผมไปร้านนี้นะเคยตัดแม่ฝากเบอร์ไว้แล้ว
อืม
หรือว่าเพจร้าน
เพจเทยตัดครับนางเอกมอรังสิต
ต่อล่ะ
เทยตัดนางเอกมอรังสิตเหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหม ไปร้านนี้นะ
อาจตอบช้าหน่อยนะคะเพราะช่างทำงานคนเดียว
ไม่ค่ะช่างผีบ้าผีบอ <laughs> สามวันดีฟรีวันป่วย